ท่านกิติศักดิ์
ท่านประธานครับ
ผมทำอะไรครับ
กิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ บางครั้ง ความอดทนมันก็มีจำกัด ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชน สั้นๆดังนี้นะครับ ในขณะนี้
ท่านประท้วงผมครับ คือก็
ประท้วงให้การประชุมไปเรียบร้อยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยในในข้อห้าครับท่านประธานครับ
ครับผมยินดีปฏิบัติให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นกลางนะครับ
ครับ
ดังนั้น
และจะเรียนอย่างนี้นะครับท่าน
ดังนั้นไม่ใช่ข้อที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอย่างอื่นนะครับ ท่านเห็นผมไม่ถูกต้องอย่างไรก็
ก็นี่ไงครับผมกำลังจะกล่าวให้ท่านประธานฟังนะครับผมเคารพท่านประธานมาตลอดนะครับ
ครับเชิญครับ
ว่า ในขณะนี้เนี่ย วุฒิสภาวุฒิสมาชิกเนี่ยมาลงชื่อ
ครับเชิญต่อครับท่าน
มาลงชื่อนะครับเซ็นชื่อในห้องนี้ วุฒิสมาชิกมาเซ็นชื่อจำนวนสองร้อยสามท่านจากสองร้อยห้าสิบท่าน สภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ขออนุญาตครับคือจะเป็นการพูด ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงก็จริงนะฮะแต่ว่าสมาชิกสามารถตรวจดูได้ จากใครมาประชุมเท่าไหร่
ไม่ได้ครับต้องบอกประชาชนครับพี่น้องประชาชนจะไม่ทราบ
ประชาชนก็ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นกระดานให้ประชาชนเห็นครับ ท่านกิติศักดิ์นั่งลงดีกว่าครับนะครับ ผม ดำเนินการประชุมต่อไปนะครับจะได้ผ่านมาตราแปดทับหนึ่งนี้ครับ
ถ้าท่านไม่ให้พูด สงสัยว่าก็จะไม่ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกครับ